ท่านเบโยคะไวจรทั้งหลายวันนี้ก็มาปราบรเรื่องปฏิปัทาของท่านบุเท่าต่อไปท่านบันททกของท่านไม่ว่าเช้าที่4สิงหาคม้อง2506วันนี้แจ่มใสมากเริ่มตั้งแต่เวลา9นาฬิกาข้าวพระกรมฐา,านเป็นลำดับจนถึงที่สุด แล้วก็ยึดพระนิพพานเป็นอารมณ์ข้าวพิญญาภระสสมาบัติพบท่านมระโมกขัลลาอย่าลืมนะพิญญาพระสสมาบัติข้าพิญญาพบใครก็ได้พบท่านมระโมกขัลลาแล้วก็ท่านมหากาจัยานะพระอาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนาทั้งสองแล้วก็พบหลวงพ่อปาน ต่อมาก็พบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงให้วาดว่าจิตของเธอเหลือส่วนเพียงอวิชชาเท่านั้นนอกนั้นผ่องใสบริสุทธิ์แล้วระหว่างนี้เป็นโคตรภูองอรหัตมักเข้าใจไหม คำว่าโครตรภูโอรหัตตมัคก,ก็หมายความว่าท่านพู้ใดที่ได้พระอนาคามีแล้วกําลังปฏิบัติเพื่อจะเข้าถึงอรหตัตผลหรือรอรหัราตมมัคในช่วงนั้นเรียกว่าโครตรภู็อรหัตตมัคหรือว่าในช่วงนั้นเป็นการก้าวเข้าสู่โครตรภูโอรหัตตมัคนี่คำว่าโครตรภูโรหัตตมัคจริงๆแหละมัน้องเหลือตัววิชาตัวเดียว แล้ววิชาตัวนี้ก็แนบแน่ยสนิทเพื่อจะมีแรงกำลังจะก,ก้าวเข้าไปสู่ความพระอรหันตมัต์เหมือนที่กับคนหนึ่งยืนอยู่ข้อมรางเล็กๆขาหนี้ยังอยู่ฝั่งนี้ขาโน้นเหยียบฝั่งโน้นยังไม่ทันยกขาเป็นอันว่าเป็นโครฟูควา,อามอรหัตตมัย์ยกเมื่อไรไปนอรนหัรตมัตย์มอน,นั้น ท่าบอกว่าให้พิจารณาว่าทุกสิ่งไม่มีอะไรเป็นของจริงเป็นของสมมติทั้งหมดนี่ความจริงแล้วก็ควรจะประมวลความจำให้ดีนะว่าแต่ละขั้นท่านสอนดับไหนท่านบอกว่าให้พิจารณาว่าทุกสิ่งไม่มีอะไรจริงเป็นของสมมติทั้งหมดไม่มีอะไรแน่นอนย่อมสลายตัวไปหมด ไม่มีอะไรเป็นที่พึ่งต้องพัดพรากจากกันหมดฟังแล้วก็คิดดูนะครับว่าร่างกายของเราเป็นในกอในขอไอ้ชื่อในกอในขอมันก็สมมติร่างกายเราเป็นชายเป็นหญิงเราก็สมมติขึ้นมาร่างกายมันทรงขึ้นมาเราก็สมมติแล้วมันก็พังหมดมันไม่มีอะไรจะเหลือสลายตัวหมด และตู้สิ่ร่างกายของเราก็ดีร่างกายคนอื่นก็ดีทรัพย์สินทั้งหลายในโลกก็ดีมันไม่ใช่ที่พึ่งของเราในที่สุดเราคือจิตก,ก็ต้องพัดท่าจากมันไปนี่ผมก็ใหญ่มานิดเป็นรพระพุทธพจน์ขออกงสมเด็จไปจอมไตรนนะฟังกันไว้ดีแล้วจำหากว่าท่านทำได้นะ <c oughs> ทำได้ตั้งแต่วโสดาบานขึ้นมาก็ตามผมว่า พระบาทสมเด็จเจ้าหัวสมเด็จพระบรมราชินีนาถที่สรงสละทุัพทรเพื่อเป็นธรรมทานคน,นดีไอญาติโยมมีหลายท่านที่สละทุัพทรมาเพื่อเป็นธรรมทานคนดีท่านจะดีใจมากไอ้เองินที่ผมบอกว่าขาดไปแสนหนึ่งละผมเป็นคนไม่มีสตังไ้เงินส่วนนี้เป็นเงินของพระบาทสมเด็จเจ้าหัวและสมเด็จพระบรมราชินีนีถนเป็นวนใหญ่ แล้วเป็นงเงินคุ้มมรดาญาโยนทั้งหลายบริจาคก,กันมามากบางน้อยบ้างบริจาคก,กันเสมอผมจึงมีทุนขาดไม่งั้นทุนที่ขาดผมไม่มีเพราะเลิกไปนานแล้วไม่รู้จะตังค์ไหนไปซื้อทัาเศษทัาเศษที่ซื้อมาก็ดีบ้างชั่วบ้างมันก็เป็นของธรรมดาดีมาดีก็เสียไปแล้วไอ้ส่วนที่ตีไปอัตราราคาออกไปมันก็น่าจะเป็นกําไรแต่ถ้าคิดแรงงานมันก็ไม่มีกําไร และแถมค่าเ,เสียอีกค่าเสษที่ต้องมันนอนรอรับรอทับอยู่เป็นไม่หมดอันนี้ราคาอันหนึ่งก็อย่างเลวที่สุดก็แปดสิบาทเศษ100ร้อยบาทเพราะว่าไม่อยังไงก็ไม่ไหวแค่สินทั้งหลายเหล่านี้นอนอยู่ข้างในเนี่ยเกินกว่าสองแสนบาทที่ว่าขาดขาดสิ่งที่เป็นค่าเสียออกไปละแสนเศษแต่ของใช้ทั้งหมดอีกอีกแสนกว่า นี่ไม่ใช่ทุนผมทุนพระบาทสมเด็จเจ้าหัวพระบรมราชินีนาถแล้วก็ทุนให้บรรดาญ,ญาติโยมพระธบริษัทท่านหวังเป็นธรรมทานต้องการให้พวกเรามีความดีได้ดีกันก็พยายามทําทุกอย่างนะคําสอนอะไรที่เป็นขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดีสอนให้พวกเท่า ทำสอนอะไรที่พระมุกขลานะพระหากัจยนะและพระอื่นที่เปรียอรหัน์ถ้ามาสอนท่านบุญเท่าจำเอาไว้เป,เป็นของหายากผมนี่แม่นี่ถ้าผมได้ตำราท่านพูดเท่ามาแวความจริงผมเก็บไว้เท่าแต่อะไรก็ไม่รู้เพื่มมาคนได้มาดอ,อะไรเนาะเดี๋ยวจะเป็นกัญญาหรืออะไรน,ะนี่นะตอนนี้เองเท่าน,นั้นเอิญไปเจอเขา ถ้าผมได้มาตั้งแต่หนุ่มๆน,นะบางทีผมอาจจะเป็นอะไรสักนิดนึงก็ได้อย่างเลวที่สุดอาจจะเป็นพระสทรงฌานเลวหรือว่าไว้ห้อยๆท้ายท้ายของพระโสดาปฏิมักอะไรเนี่ยอาจจะเป็นได้เหมือนกันแต่ที่น่าสิ่นใจผมมันได้ม่นแก่มากนนัแล้วแล้วแก่มากก็ไม่ยอมจะาฟันมันไปจนกว่าชีวิตจะทรงตัวจะได้เท่าไรก็เอาเท่านั้น มาฟัง,งท่านต่อไปแล้วท่านโมกขลานักอธิบายว่าให้วิจัยถึงเหตุที่ฟังของท่านให้ดีนะ mm. พระพุทธเจ้ากล่าวมาอย่างนั้นท่านสอนเพิ่มเติมท่าน,นอาจารย์ให้วิจัยถึงเหตุเมื่อเห็นของที่เป็นรูปให้วิจัยว่ารูปนั้นมาจากอะไรนม ไอ้รูปตัวนี้มันมาจากอะไรรูปที่มีชีวิตมันมาจากธาตุสี่ธาตุสี่มันทำไมมันถึงจะเกิดผมไม่รู้ถ้ามดีบายเรามานั่งนึกว่าไอ้ธาตุสี่นี่มันทรงตัวไหมมันทรงตัวมันเป็นนิจจังแล้วเป็นอนิจจงเป็นทุกขังหรือเปล่าถ้าไปยุ่งกับมันไอ้ร่างกายที่เป็นธาตุสี่สำหรับเราแล้วมันก็เป็นอนัตตา ธาตสีมันสะอาดและสกปรกนี่ผมง็ยายนะท่านบอกเอ้าแล้วก็ไอ้คนคนมาจากอะไรแล้วก็มันเป็นคนอยู่ตลอดไปไหมธาตุสีมัทรงตัวตลอดไหมเจ้าคนนี่มันมาจากอะไรเจ้าคนมันมาจากคน แล้วคนที่จะเกิดเป็นคนได้มาจากกิเลสตัณหาอุปาทานและอกุศลกรรมมันมาจากความชั่วคนเนี่ยการที่จะเกิดเป็นคนได้เพราะอาศัยเราคบความชั่วคือกิเลสตัณหาอุปาทานอกุศลกรรมจึงมาเกิดเป็นคนแล้วก็อย่าไปส,สนใจกับความเป็นคนต่อไปเอะไรทําลายความชั่วมันจะสิแล้วบอกว่าบ้านเรือนมาจากอะไร บ้านเรือนโรงมาจากวัตถุธาตุเป็นชิ้นเป็นอันเอามาประกอบกันเข้าเป็นบ้านเรือนโรงคนก็เหมอือนกันมาจากการสานสองธาตุสีนี่เหมือนกันมันก็มาจากสิ่งที่สิ่งที่ส่นผสมกันแล้วไงต่อไปแล้วให้พิจารณาหาสภาพความเป็นจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้มันไม่มีอะไรทรงตัวมันแตกสลายหมด ฟังแล้วก็คิดคิดวก็ตามฟังให้มากให้มากเปิดฟังให้มากนะครับอันนี้แจกผมบอกแล้วตั้งแต่คัดเศษที่สิบเอ็ดจนท่านจบแจกแจกคนภายในไม่แจกภายนอกแจกภายนอกผมพังแน่คนภายในที่อยู่ในปัจจุบันที่รับฟังอยู่นี่แจกแจกแล้วต้องเอาไปปฏิบัติเอาไปหมกตกนรกทำลายของสอง เอาของสองไปเพื่อทำลายตกตรกผมไม่อนุญาตให้ถือว่าผู้นั้นเป็นผู้หลอกลวงสงถ้าไปฟังไปปฏิบัติพร้อมจแจกจะไม่ใช่มาจากไหนอย่งไนก็จกแจกจะแจกกันรุ่นเดียวเท่านี้นะผมไม่มีทุนถ้าบรรดาญ,ญาโยมพุทธบริษัทหรือพระบาทสมเด็จเจ้าหัวสมเด็จพระบรมราชีนาถท,ท่านทรงประทานมาอีกบอกว่าแจกกคนภายในได้ผมจะแจกต่อ แต่มิฉะนั้นแล้วผมขอแจกจำกัดเฉพาะร่นที่ปฏิบัติอยู่ปัจจุบันเท่านั้นนึก็ว่ากันไปท่านบอกว่าให้พิจารณาหาสภาพตามความเป็นจริงว่ามันไม่มีอะไรทรงตัวมันแตกสลายหมดอย้อนเข้ามาหาโมคลานะใหม่ย้อนไปย้อนมาแบบนี้เบื่อก็เบื่อไปท่านบอกว่าจงให้พิจารณาวิจัยให้เห็นของ ที่เมื่อเห็นของที่เป็นรูปให้วิจัยว่ารูปนั้นมาจากอะไรคนมาจากอะไรบ้านเรือนโรงมาจากอะไรแล้วพิจารณาหาสภาพความเป็นจริงว่ามันต้องแตกสลายหมดแล้วว่าพระอาราัตผลจะมาก่อนเวลาที่คิดไว้แน่แถมตีใบซะด้วยสิ ว่าคิดไว้ว่ากี่วันก็ไม่ทราบจ,จุดน้นบอกภายในหกก็มาหกสิบวันนับเึงัดืนี้เป็นต้นไปวันที่ท่ารเพิ่จงจาไม่ได้เปิดย้อนไปฟังอะไรกันท่านบอกว่าอรหัตตผลจะมาก่อนเวลาที่คิดไว้แมาจะคลึมคลึมทำไมอย่างนั้นพอฟังมาแล้วจะคลึมคลึมจนสลดใจพอคลึมปับ๊บสลดใจดทันทีเอ๊ะนี่เราบ้าแล้วเนี่ย ท่านว่าเท่านี้เราบ้าแล้วเลยเราได้แล้วท่านี้ถ้าว่ายัางไงไอ้เจ้าแม่งเอ๋ยท่านด่าตัวท่านว่าเจ้าแม่งเอ๋ยเองฟังแต่คําพูดเองคิดว่าเองเองเป็นพระหลานพระหลานตับขนแล้วเลยเองนี่มันเลวจากเจ้าแม่งยงรู้จากตัวว่าเองนี่มีสภาพเพียงเพียงแค่กิ้งก่าเท่านั้น จงยาทะเยอทะยานคิดว่าเจ้าเป็นช้างแม่ท่านด่าตัวของท่านดีจงอย่าคิดว่าเจ้าเป็นช้างสารตัวที่เขาโศงครามเจ้ายังมีรมหวั่นไหวคือเจ้ายังแพ้อำนาจของอวิชชายอยู่สมเด็จพระบรมครูทรงบอกเองเองจำได้ไหมเจ้าเมงถ้าจำไม่ได้เองจองฟังข้า ถ้าพูดให้เองฟังว่าเองยังแพ้อำนาจของอวิชชาอยู่ถ้าเองอยากจะเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมครูห้ามพันอวิชชาให้แหลกลานไปท่านบอกไอตอนนี้ท่านตัดสินใจตายให้มันตายถ้าจะตายอยู่กับความเป็นอรหตัตมรรคหรือว่าอสศานาคามีก็พร้อมแล้วแค่นี้พร้อมต่อที่ไปสู้ให้ยันตายเอาให้หนัก สู้มานานแล้วยอมตายมานานแล้ว <c oughs> เมื่อก่อนนี้ยอมตายขั้นฌานสมาบัติตอนนี้มีมานีองสมเด็จัวทรงสวัสดิ์กล่าวว่าเราเป็นพระอ,อริยเจ้าฉะนั้นขั้นอรหัตต่ผลเราจะสู้ยันตายจะไม่ยอมใครอารมณ์จิตพอคิดเท่านี้ขัรรนรังสีรัศมีหกประการปรากฏ เป็นองค์สมเด็จพระบรมสุคตมาไวมากทีแรกตอนก่อนเห็นขพนางสีปบเดี๋ยวหนึ่งองค์ก็ปรากฏที่เห็นแสงแป๊บหนึ่งพระองค์ปรากฏขทันทีบอกสัมเเกสีอ่อยลูกผลข้างหน้านานได้แน่ตัดสินใจอย่างนั้นไม่ถูกนะลูกนะเฒาหายเกินไปเร่งรัาเกินไปผลจะยับยังอยู่แค่นี้เจ้าจะไม่ได้อารหตผลแล้วกัน ท่านบอกว่าแล้วกันไอ้เราจะบ้าเอาจริงๆสักหน่อยองค์สมเด็จพระสัมมาส,จจสัมพุทธเจ้าทรงยังต้องเชื่อพระองค<ว>์ผู้ใดมาทั้งหมดต้องเชื่อทุกอย่าง ARA. ต้องกร,ราบถวายน้มัชการขอพระราชทานาอภัยเพราะว่าทานอภัยไม่ใช่พระรา,ทาระชทา,านพระราชทานมะราชาแต่ความจริงท่านก็เป็นธรรมราชาไม่เห็นผิดก็คนเดียวมันจะผิดอะไรไม่มีใครเขาขัดคอ เขากอว่าไปเออไอผมก็ว่าตามวิสัยของผมนี่ท่านผู้เท่าท่านเป็นพระอรหันตตมรรคท่านก็มีใจเขาไม่เหมือนผมอะไอผมนี่หนะน้ากูบันบวมบวมนะเนี่ยบวมบวมเป่งเป่งหน้ากูจะเน่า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 ก็เน่าไปเขาบอกว่าเป็นพระการเมืองเอาการเมืองก็การเมือง เป็นพระการบ้านกับการบ้านเป็นพระการวัดกับการวัดเป็นมันทุกการท่าดีกว่าการเมืองเราไม่ได้ไปสมัครผู้แทนเราไม่ได้สมัครตุตร้มตีเราต้องการทําให้เมืองของเราเป็นสุขเอาไอ้นี่จะออกนอกลู่นอกทางนะเราทําทุกอย่างเป็นส่วนสธนาธารณประโยชน์ทาให้คนเข้าใจกันขยาหาเป็นการเมือง,กา,องการบ้านการวัดก็ช่างของชาวบ,บ้านปากชาวบ,บ้านไม่เหยยดปากของเรา เขาว่ายังไงปากเราม่ไเด้เมื่อยไปเองยเขาพูดเขาว่าเราเขานินท้าเราปากเขาเมื่อยเองให้เขาปล่อยของเขาเขาชมก็ยกประโยชน์ให้เขาเขาเิานท้าก็ยกประโยชน์ให้เขาเรากินข้าวแล้วก็นอนนอนทําไมย่วตัวไปนอนเอาใจนอนใจนอนทำไมใจนอนหลับหูหลับตาไม่มองหน้ากิเลส เอาอย่างท่านพระเท่าเล่งโกโก้ทะบายทืบาย,บาย mm hmm. อยากพวกท่านทั้งหลายเป็นนายทหารนี่ดีหลายองค์บวชปับลาออกนะ่คนหนุ่มคนแน่นแบบนี้นี่คนหนุ่มคนแน่นแบบนี้นี่เขาอยากได้ยศฐานดาสังได้เงินเดือนกันนี่มีเงินเดือนแล้วมียศแล้วลาออกขอบวชตลอดชีวิต ก็มีหลายองค์ในกันที่ได้ปณิญาเออไม่ทำงานทํากันน่ะบางองค์สำเร็จมาจากต่างประเทศได้ปณิญาไม่ทํามาบวชบอกจะบวชตลอดชีวิตเอาบางท่านมีงานดีมีเงินดีเอามาบวชจะไม่เอาทิ้งงานทิ้งเงินจะมาขอบวชตลอดชีวิตทํากิจพระศาสนา โอ้ยพวกท่านนี่มันเข้ามาเยอะแล้วนี่ตัดความโลภตัยดยศฐาบรรดาศักดิ์ตัดไปความโลภโอ้เข้ามาเยอะแล้วดีกว่าผมดีกว่าผมท่านมีความรู้สึกตัวท่านดีกว่าผมผมยังยังคงคลึงคงคลึงยังดีมาไี่ก็ไม่รู้เอาตามใจคนแก่นะ อย่าไปสนใจกับคนแก่กนี่ม่ล่ะท่านผู้เท่าท่านบอกว่าโอ้โหพอคิดเท่านั้นแหละสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเลยบอกนี่เป็นอตัตตาที่มันถานนิยกนะอารมณ์ของเธอในยานะค่อยๆย,ย่องไปนะเก็บเล็กเก็น้อยนะตัดนิดตัดหน่อยตัดตัดเลยขาดไปเลยอย่าบุ่มบ่ามแมนี่ฟังให้ดีนะ แมนะ้ท่านเรียกตัวท่านเองเม่งนี่งคริมคริมหน้าโกนรูปร่างหน้าตัวหน้าตาตท่านคงจะใหญ่โตนะลอยไอม่งเขาเลยนะท่านว่าอย่างไงท่านบอกว่ากราบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงขออาขอภัยแล้วเพราะข้าพระพุทธเจ้าสงสัยผลที่ได้แล้วว่าหน้าโกจะเสื่อมเอาสีกแล้ว เพราะอะไรเพราะจิตคิดอย่างนั้นนะนึกสงสัยทันทีเอ๊ะนี่เราเสื่อมเสียแล้วเนี่ยท่านว่าเป็นโคตันูอนาตามักต่วนหน่อยเดียวอ,ยอนาตามักหน่อยเดียวนี่เสื่อมเสียแล้วมั้งจิตนั่นนคิดแบบนั้นสมเนจพระกัมวันแต่ก,กล่าวว่าอนณาคามีที่ได้มาแล้วไม่เสื่อมอย่าหรือมาตอนนี้ยังไม่เป็นอนาตามักนี่เป็นในเพียงท่านบอกว่าอีกไม่เบาโซดเบ้า ท่านพระโมกคัลลาบอกว่าเอารหัตผลเจนได้ก่อนเวลาที่คิดไว้ท่านี้ที่คิดจะทุ่มใหญ่ใ่ความจริงยังมันยังไม่ได้รหัตมรรคเป็นโคตรโ้ท่านถึงตัดว่าอคณาคามีที่ได้แล้วไม่เสื่อมท่านหมายเหตุบอกว่าเป็นที่น่าสังเกตว่าก่อนจะนดาอะไรมักจะมีเหตุมียิตให้ฟุ้งซ่านเสมอ ยิ่งเมื่ออยู่ในโคตรโคเขาว่าโสดาบันในขณะนั้นพระในวัดนั้นหลายองค์ในกันหาเรื่องหาราวก็เจเอาวาดแล้วมันก็มาพาดพิงถึงท่านด้วยหาว่าท่านเข้ากับเจ้าวาดความสร้างความเดือดร้อนเป็นศัตรูกันอยากจะตีรันฟันแทงท่าที่ตดเวลาท่านก็ทาเฉยบางทีท่านเดินไปข้างหน้าท่านก็บอกว่าโอ้โห ไคนนันมันด่าบ้างอะไรบ้างท่านบอกท่านยิ้มม,มบอกคุณด่าตามสบาย,บายด่ากับสมัยเราผมไม่ด่าคุณเลยนี่คุณยังมาด่าผมทําไมถ้าก็บอกอดทนได้ถึงสัตตะขาตุกรมะเวน,นั้นว่าท่านได้พระโสดาบันเบื้องตนพอเข้าถึงโคตรโูรล่อกันใหญ่ท่านอดทนมาถึงพระโสดาบันขั้นเล็กที่สุดสัตตะขาตตรงนะ ฉันต้งนบอกว่าต่อมาเมื่อใกลพ้พรรษานี้เมื่อก่อนจะใกล้จะก่อนจะเข้าพรรษาพรรษาน,น,นั้นนะไม่ใช่พรรษาที่ผมพูดนี่มาจะได้เอกวิบชีทางสองคราวจิตก,ก็ฟุ้งซ่านอีกเ <c oughs> มื่อเข้าโสดาล,ละเอียดคือสกิทาคามีจิตก,ก็ฟุ้งซ่านมีเรื่องฟุ้งซ่านอีก เมื่อจะเข้าอนาคามีจิตก็ฟุ้งซ่านอีกนี่เข้าโคตรภูอ,อนาตามักเก็ฟุ้งซ่านที่ใหญ่เลยน่าคิดว่าก่อนที่จะได้ดีจะต้องยุ่งก่อนเป็นธรรมดาใช่แล้วนี่จะไม่ดีนะกัวท่านฟังแล้วก็จำให้ดีถ้ามีอะไรมากระทบก็ต้องน,นึกถึงปฏิบัติทาของท่านบุญเทาถ้าบอกก่อนอะไรไม่จะเข้ามาของดีจะเข้ามามาต้องมีอารมณ์เข้ามาตัด คำว่าฟุ้งซ่านนี่ไม่ใช่นึกฟุ้งเฉยดีไม่ดีถูกชาวบ,บ้านเขาด่าเขาว่าเขาเสียดสีเขาแกล้งแกล้งที่ปาถะไม่เหนึกฟุ้งอย่างเดียวนะเพราะว่าเป็นเรื่องธรรมดาเรามีบ้านหลังเล็กถ้าเราจะปลูกบ้านหลังใหญ่มันก็ต้องหาท่าประสมภาระให้มากกว่าหาเงินหาทองนี่เป็นเรื่องธรรมดามันต้องยุ่ง มีคงขอว่าถือว่าเรื่องธรรมดาไม่ใช่พระเท่าพูดนะที่ผมเนี่ยสาหรับท่านพระเท่าแหละท่านบอกว่าคืนนี้ตอนหัวค่ําทําได้เล็กน้อยก็ต้องนอนรอบเพียจัดว่าคำมันมาหนักฟัดทั้งวันเลยรอนหนักที่ห้ำหันกันให้แหลกดีไม่ดีกินเหล็กเกือบไม่แหลกคนเกือบแหลกลงเพลียนอนแผ่หลาสองสลึงแบบนี้ก็มันก็รอกันแหลก คนจะแหลกแล้วที่เหลสจะไม่แหลกแอลเพียมากมันนอนแล้วก็เห็นพระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงด็จเดชตอนสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเดชก็หายเพลียหายเพลียอารมณ์เพียหายไปหมดทำกิจต่อไปทึงทีหนึ่ง ไม่ต้องนอนกันเลยที่นี่นะมาถึงตีหนึ่งทำเรื่อยไปพอถึงตีหนึ่งแล้วทำไมทำต่อไปอีกลืมเวลาไปตีหนึ่งอารมณ์ตกไม่ความจิตถอนจากชานลืมตามมาตีเก่าตีหนึ่งแล้วเนี่ยพอตีหนึ่งแล้วไปถึงเช้าก็ไม่เท่าไรนี่รวบรวมกําลังใจใหม่ข้าพิญญาพระสมาบัติวันนั้นเป็นทั้งวันไม่ต้องไม่ไม่ต้องเลิกกันทีเนี่ย พระปฏิปทานนี้ท่านถ้ายังไม่ถึงก็ยังยังไว้หน่อยนะท่านบอกท่านยอมตายแล้วอีกทีนี้ให้มันตายไปในเมื่อวันทั้งวันมันไม่ได้หยุดจิตเป็นสุขกลางคืนเพลียม,มากจะพักเห็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตื่นทิ่แล้วสบายใจมันอิ่มเอ,อิบทำไวทีถึงตีหนึ่งจิตตกตกเริมตาไอจิตตกแล้วจิตต้องการจะพัก เราะฉน้เมื่อเวลาเที่ยงตีหนึ่งเมื่อทํามาถึงนี่ได้ต้องทําสว่างได้ตัดสินใจข้าพิญญาพระสมาบัติทำกิจยกกิจป๊บนูนไปปล่อยอยู่ที่นิพพานลอยให้ร่างกายมันหลับฝีไปตามสบายถ้ามองดูขันหน้าเอ๋ยทำไมอย่างนั้นเองจึงหลับตามสบายถ้าเองเพียรม,มากเองจะตายเองจะพังก็เชินนะจ๊ะ ถ้าเธอพังมาเลยฉันจะอยู่วันนี้ฉันไม่ลงไปถ้าตอนเช้าเธอยังไม่พังฉันจะลงไปทํากิจเพื่อเธอเพื่อหาอาหารมาเลี้ยงเธอเธอกับฉันมันคนละคนใชแล้วทีนจะจ๊ะฉันน่าใสาเธอโชคค่าวเท่านั้นต่อจากนี้ไปเธอกับฉันขาดตัดยายขาดมิดกันเธอยังมีลมปราณอย่างใดฉันก็จะยังทะนุถนอมเธอตามกํากลังเพื่อใช้เป็นประโยชน์ ถ้าเธอสิ้นลมปราณมาไหลแข้งมาอยู่ที่ตรงนี้นะจ๊ะที่ตรงนี้เขาเรียกกันมนิพานนี่ทําไมอย่างนั้นท่านคุยกับหน้าไอ้ท่านห้ามันก็ไม่คุยด้วยทํไาไมอย่างนั้นเราพูดไปเหมือนกับคนบ้าท่นานห้ามมันเฮ้ยหลับฝีฝีฝีไม่ทีท่านมองดูเวลาว่าเอ๊ะเวลาฟาสางมันเช้ามืดแล้วลงเถอะลงมาพอเช้ามืดลงมาท่าน ทําไปเมื่อลงมาแล้วก็ร่างกายมันตื่นขึ้นใจมันลงตื่นขึ้นพื้นเห็นพื้นชั้นบนเป็นดาดฟ้าสูงตอนนั้นะท่านไปจุดหนึ่งในแดนนิพพานะจะลืมนะฟังบยาเฟือเห็นพื้นชั้นบนเป็นดาดฟ้าสูงเราขึ้นไปไม่ถึงที่แท่งขึ้นไปถึงไปจุดของท่านเพื่อท่านมีวิมานเป็ที่อยู่ของท่านนะ วิมานี่ไปได้นี่ที่ผรที่ใบยอย่างนี้หาว่าไอ้เจ้ามันนี่ยุง่งอะสรินะไม่ยุง่งท่านเขียนท่านเองว่าวิมายของท่านมีท่าไปที่วิมายของท่านเข้าไปได้แต่สีมันเจ็มใสไม่เต็มที่แต่เข้าไปได้ท่านบอกว่าเห็นดาดฟ้าสูงเราขึ้นไม่ถึงเห็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงยืนมองวางลลาง ห็นพระพักของท่านบอกไม่เป็นไรฉันจะช่วยนะฉันจะช่วยเองคอื่นไม่มีสิทธิ์จะช่วยความจริงเวลานั้นท่านบอกว่าเห็นท่านโมกขันลาพระสารีบุตรพะหกจายนะพระนรุตแล้วก็ท่านอ่าอะไัยท้ายจันยหญ่บอกว่าฉันจะช่วยจะช่วยจะสมเด็จท่านสมเด็จยืนประทับยืนข้างบนมองมาบอกไม่ได้โอนี่มาจากโคตวิสัย ต้องฉันช่วยเองคนอื่นช่วยไม่ได้แล้วท่านก็อ่แบมือออกมาแล้วกวนมือยานิดหนึ่งส่งให้ฉันถ้าบอกเรารับเข้ามาฉันแต่ว่าบ้วนไปชั้นก้อนหนึ่งสักกึนเข้าไปบ้างเสร็จแล้วก็รู้สึกตัวว่าขึ้นไปอยู่ชั้นบนได้แต่ว่าอยู่ด้านนอกมีห้องฝาโปรง่งเอาละท่านทัง้งหลายไปไหนไม่ไหวแล้วหมดเวลาเสร็จแล้วนีนะวันนี้ก็ขอ,อยุติประเดนเรื่องนี้ พรบรรดาท่านหลายตั้งใจมาทำตามกิจของท่านตามปัญยาสายเดินมาสมควรสวัสดี